ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เช่าบูชา พระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการรวมทั้ง เอฟ ซี ที่นะครับ take subscribe take view แล้วก็ take share วิดีโอทุกรายการนะครับ ผมให้ชมเหรียญสำคัญมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญพระครูแจ้งอาสะโภวัดศรีสุภณหรือทองหลางน้อยนะครับอำเภอบัวใหญ่นครราชสีมา ซึ่งเหรียญนี้จะสร้างเมื่อปี สี่ห้า นะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระครูแจ้งอาสะโภเต็มองค์บนอาสนะนะครับ และก็เป็นเหรียญรูปไข่มีห่วงเปิดด้านบน เหรียญนี้จะสร้างด้วยโลหะทองฝาบาทสวยมากๆนะครับ เป็นเหรียญแท้ แท้และคมชัดมากๆนะครับพลิกไปชมด้านหลังเหรียญนั้น ประทับยันห้าหรือยันพระเจ้าห้าพระองค์ไว้ตรงกลางเหรียญแต่ข้อความวัดศรีสุภณทองหลางน้อย ตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆ และคมชัด เป็นเหรียญขนาดกลางนะครับ เป็นเหรียญขนาดกลางที่สวยคมชัดเข้มขลังมากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ